สวัสดีค่ะยายนุ้ยผู้งามปากปลาแดกค่ะแตงโม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
มองมอง จริงใจค่ะ จริงใจมองกล้องค่ะ มองค่ะ
อิงกง
สวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะสวย
สวัสดีค่ะเร็ว
อิงกง
ๆโอ้ยห่างบอก
อิงกง
จ้าก่อนจ้าก่อน จ้าท่านผู้ชมด้วย รอกันได้ค่ะท่านผู้ชมต้องรอรอท่านนี้ค่ะ อ่ากินรอแม่อะค่ะมาค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้อันยายหนุ่ยปากปลาแดกสิพาเฮ็ด สูตรน้ำยำนะคะ แบบง่ายๆอย่างมืออาชีพค่ะแต่เก่ายายหนุ่ยก็ขายยำคือกันค่ะขายทุกสิ่งทุกอย่างล่ะค่ะก็ย่ามื้อนี้ก็เลยอยากมาบอกโอ้ บอกกันสูตร มาแชร์นะคะแบ่งปันน้ำยำ
มากัน บ่ฟังฟ้าตำอย่างเดียวเลยบ่
แต่บอกว่า สิจับเขาอั่นว่าเฮ็ดให้ได้อั่นลูกค้าเขาค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ เวลาบ่ค่อยมีแต่ว่าอยากเฮ็ดแฮงแฮงค่ะ เอาอันนี้ก็มาเฮาสิมาพาทำน้ำยำนะคะยำยังไงไม่ให้ รสเวลาเรายำเสร็จแล้วรสก่อย เวลารัดใส่ถุง เวลาเทเทออกมาเนี่ยบางครั้งรสจะจืดลงนะคะ แต่ใส่สูตรยายหนุ่ยนี่สูตรยายยายนุ้ยปากปลาแดกเนี่ยขายไปขายในคลองถมนี่ค่ะเฮ็ดเลยละเวลาทำเยอะๆนะคะ เวลาทำเยอะๆนะคะ มันจะเฮ็ดให้ทำให้ก่อยได้เขาสิเฮ็ดให้มันบ่ก่อยจังไดเนี่ยค่ะบักพริกค่ะบักพริกนี่บักพริกพริกบ้านสวนพริกขี้หนูสวนนี่ค่ะฮู้บ่ค่ะยายหนุ่ยเก็บไปจักมื้อละค่ะอาทิตย์หนึงละค่ะท่านผู้ชมนี่ซื้อมานะคะ ซื้อมาเขาเป็นบักอั่นย้ายย้ายอยู่บ้านนี่ล่ะขาย คนยางเขาคนยางขายเนาะก็ซื้อมันบ่ได้มีสารเคมีหยังก็เลยซื้อไว้ใส่ตู้เย็นเลยแห้งๆตอนแห้งๆใส่ตู้เย็นเลยค่ะท่านผู้ชม แล้วก็เก็บไปได้อาทิตย์หนึงแล้วก็ใส่ตู้เย็นค่ะ อันจะเอาไม้ข่อยบ่จานสิง
อืม บ่เว้าเพิ่นบ่ค่อยได้ยินปานใด
อะค่ะ บ่ค่อยได้ยินเพื่อความเพิ่มความเพิ่มไม้เนาะเอาหัวใหญ่ๆบ่เอาตัวนี้ล่ะ อันนี้ค่ะ จะบ่ จะบ่เละเลยค่ะเน่าเลยค่ะ แต่ว่าอย่าเปียกเลยค่ะท่านผู้ชมถ้าเปียกนะบ่ได้เกินสองสามมื้อค่ะตะกี้เนาะซื้อซื้อบักพริกมา มันเปียกฝนนี่แล้วไว้มื้ออื่นเช้ามาสองมื้อขนาดละเละตุ่มเป๊ะเลยค่ะ เอาตกลูกตก อ่าอากินนะคะบัดนี้เก็บเก็บสนิทเป็นอาทิตย์แล้วบัดยามเฮา ว่าที่เฮ็ดก็สั่งมาล้างอีกค่ะ มาล้างอีก จานสิงจะว่าเบิ่งเอ่อมีวัตถุดิบนะคะมี
มีอะไรบ้างครับ วัตถุดิบ
วัตถุดิบนี่ค่ะ มีพริกหลักๆนะคะ กระเทียมแค่นี้ค่ะ ที่เป็นวัตถุดิบหลักนะคะ ของการทำน้ำยำ
อิหยังขาวๆนี่
ต่อไปก็คือเกลือนี่ขาดไม่ได้เด้อค่ะ
เกลือ
เกลือนี่ขาดไม่ได้ ต่อมาคือน้ำตาลทรายด้วย น้ำตาลน้ำตาลปี๊บด้วยนะคะ
มาแตงโมมาแนะนำ
สูตรของมันนี่คือน้ำตาลปี๊บนะคะ สูตรของมันนี่ จะทำให้ไม่หวานแหลมเกินไปนะคะ ปล่อยปล่อยเขาโหลดเขากำลังมีความสุขกับฮอทดอกอยู่เนี่ยค่ะ แล้วก็นี่นี่ค่ะ เพิ่มความกลมกล่อมเข้าไปอีกก็คือ
อิหยังครับนี่
น้ำมะเขือเทศ น้ำซอสมะเขือเทศค่ะ ซอสมะเขือเทศ หรือซอสพริกก็ได้แต่ที่ใส่ซอสมะเขือเทศนะคะ นี่ นี่ค่ะ แล้วก็น้ำ กระเทียมดอง ผงนัวน้ำปลา
ไป
นี่ค่ะคือหลักๆของการเฮ็ดน้ำยำนะคะเด้อนี่ส่วนเครื่องปรุงของมันค่ะพอเฮ็ดน้ำยำเสร็จเรียบแล้วนะคะยายหนุ่ยสิพามายำมาม่ากินนะคะ
ไป จับจับ
ว่าสิรสชาติมันสิกลมกล่อมขนาดไหนอะค่ะ
แม่
เริ่มต้นกันก่อนค่ะ
แม่จับจับ
อ่ะกินลูกกินกินเริ่มต้นกันก่อนนะคะเนาะบักพริกค่ะบักพริกบักพริกค่ะเขาบ่เอาเผ็ดแห้งค่ะตอนนี้ก็เผ็ดอยู่เด้ค่ะ เดี๋ยวเขาก็เสียวแค่ห้าเฮ็ดให้เบิ่งก่อนเนาะเดี๋ยวเขาอาจจะบ่เอาเบิกเอาเบิร์ดโอ้ยแม่ค่ะบอกบ่ทอง กระเทียม อ่ากระเทียมนะคะเอาข่อยว่างไหมก่อนเนาะ
อืมพูดพูดไทยพูดไทยบ่เนี่ย
เออข่อยใส่สองมือแหละ โอ้ยอันนี้ค่ะ
เกลือ
เกลือหนึ่งช้อนชานะคะ
น้ำตาลทราย
น้ำ หนึ่งช้อนโต๊ะเลยค่ะ
ตาซ้าย
แล้วก็ ผงนัวนี่
คุณรถ
ผงนัวนี่หนึ่งช้อนชาค่ะ
ชูรส
ลิ้นมันติดค่ะขาดก็ได้ค่ะใครบ่กินก็ตามค่ะยายหนุ่ยสิกินค่ะ
ขา
ตาลตาลปี๊บตาลปี๊บ
ขา
น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ อะไรลูกอะไรติดลูกติดขาอยากลงอยากลงอ่ะอ่ะไปไป
ดีอ่ะ
ท่านผู้ชมหายแบบนี้ล่ะ ค่ะเห็นตามยากตามง่ายนะคะเนาะท่านผู้ชม
อ้าว อะไรแตงโมตาลปี๊บ
อะไรนี่ลูก
ตาพิบ
ตาลปี๊บค่ะใส่เข้าไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะทุกอย่างเราจะว่าตำเทละอย่างค่ะตำใส่
หนึ่งช้อนโต๊ะ
ตำใส่เลยค่ะนี่ค่ะอย่ามามันจะฟ้งเข้าตาลูก รู้จักไหม อะ ตำค่ะ
กระเด็นเข้าตานะลูก
อ่าค่ะ เห็นสัดๆว่าจานสิง
ชัดอยู่
ตำให้ละเอียดค่ะใส่เครื่องปั่นก็ดีค่ะแต่ว่าเฮาเฮ็ดหน่อยเฮาบ่ได้ใส่เป็นอันนั้นแต่ว่ายายหนุ่ยเวลาเฮ็ดก็อืม ตำก็ตำเลยค่ะถ้าเฮาเฮ็ดหลายๆอีหลีก็ใส่เครื่องปั่น สำคัญมันสิมันสิเผ็ดโพดอะค่ะท่านผู้ชมพริกสิแหลกโพด
อันนี้สำหรับเฮ็ดกินแล้วก็เฮ็ดขายแม่นบ่ครับ
สำหรับเฮ็ดกินค่ะเอาลูกไปล่ม นี่ค่ะ เฮ็ดขายมันสิหวานๆเนาะนี่หวานเลยค่ะนี่หวาน ต่อไปก็สิใส่น้ำปลาห้ามใส่น้ำปลาก่อนเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมห้ามใส่น้ำปลาก่อนค่ะเคล็ดลับอยู่ตรงนั้นค่ะใส่ความเปรี้ยวลงไปก่อนนะคะก่อนจะใส่อย่างอื่นก็ใส่หมกพริกเข้าสีแหล่ค่ะ หมกพริกสีแหล่บ่น่ากิน ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะจากสองสามหน่วย
ใส่เปรี้ยวก่อนห้ามใส่น้ำปลา
ค่ะ เขาได้ได้ละได้ละได้เฮ็ดไว้ได้หลายมืออยู่
อะไรนี่แตงโม
นาว
ค่ะย้ำได้หลายเทื่ออยู่ดีค่ะ
มะนาว
นาวไหน
ย้ำได้หลายเทื่ออยู่
นาวไหน อย่าไปพ่อ
ย้ำได้หลายเทื่ออยู่ค่ะท่านผู้ชม หน่วยใหญ่ๆค่ะ
กดเทศหน่อย
ตัวนี้สิเป็นไรเม็ดเนาะ
อันนี้หวานเปรี้ยวน้ำแม่นบ่
เปรี้ยวหวานนะคะ
เปรี้ยวหวานนะครับยำ
อย่าย้ำย้ำต้องเปรี้ยวหวานค่ะ ยายหนุ่ยก็เว้าไทยเว้าลาวอยู่ลูกค้าค่ะ คนเบิ่งก็สิว่าโอ้ย ป่าเนาะ
ก็เพื่อคน ฟังภาษากลางหั้นล่ะ
บ่ บ่บ่ค่ะอันมันหลงเลยค่ะท่านผู้ชม เอาตามธรรมชาตินี่แหละเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเพราะว่ามันน้ำตาลมันหลายค่ะนี่
บี
แต่ถ้าเขาสิไม่เฮ็ดเป็นสูตรไทยไทยจริงๆเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะสิถ้ามีคนสนใจเอาอีหลีเนี่ยสิสิเว้าเป็นคลิปไทยให้เด้อค่ะเด้ออันนี้จะพามาสาธิตกันเบิ่ง
จอยจอยมา
เบิ่งแซ่บๆเฮ็ดกินแซ่บๆนะคะช่วงนี้เนาะ
เอามาให้แม่ออก
น้ำท่วมนี่สภาพว่ามันสิขาดแคลนเนาะ มาม่าเต็มบ้านอยู่นี่เฮ็ดจั่งใดสิเฮ็ดแซ่บๆจั่งใดมีบักพริกมีบักนาวมีน้ำตาลนี่ค่ะเฮาก็เพิ่มความเฮ็ดนี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ เสร็จล่ะอันกระบวยข่อยเด้ล่ะลูกไปทางใดล่ะ
กระบวย
ลูกเดี๋ยวไปใส่อยู่บ่ โอ้ยนี่ล่ะถั่วตะลูก หนึ่งทัพพีหนึ่งกระบวย
อะไรครับนี่
น้ำกระเทียมดองค่ะเนี่ยเคล็ดลับอันนึงนะคะ
น้ำเทียงดอง
จะให้น้ำมันหลายๆนะคะแล้วก็สิความนัวกลมกล่อมจะอยู่ตรงนี้ค่ะ
นานา
อ่าเดี๋ยวนี้เนาะบัดนี้เอาน้ำเค็มเลยค่ะ
นา นา
น้ำอะไรลูกเนี่ย
น้ำอะไรนี่แตงโม
น้ำเค็ม
น้ำปลา
น้ำเค็ม
ปลา น้ำปลา
นี่ค่ะเขาจะได้ใส่ได้ใส่ครึ่งหนึงก่อนค่ะเพราะเขาใส่เกลือแล้วใส่บ่เต็มเด้อค่ะเด้อ
น้ำปลา
นะคะ นี่คือน้ำยำค่ะสูตรน้ำยำเด้อค่ะเด้อเฮ็ดง่ายๆค่ะท่านผู้ชมเฮ็ดขายก็ได้ค่ะเฮ็ดกินก็แซ่บเฮ็ดขายแฮ่งดีค่ะ การบางครั้งเนาะเครื่องปรุงที่เยอะ
ชิมมังกรชิมมังกร
เครื่องปรุงที่เยอะไปมันก็บ่ได้กำไรเนาะค่ะเนาะเวลาเราเฮ็ดเนาะแต่ว่าเขามีสูตรแค่นิดเดียวก็คือว่านี่ค่ะเพิ่มเกลือเข้าไปอย่าขาดแล้วก็น้ำกระเทียมดอง
เกลือมันสิรสแน่นกว่าครับ
แน่นรสสิรสแน่นเจอเครื่องก็สิบ่ สิบ่ก้อยลงสิบ่ อ่อนลง ขอขอซิมนี่เลยเนาะ
โอ้
อืม ได้เลยอะค่ะ
น้ำลายแตกโคบเลยบ่ครับ
แต่ว่าถ้าเขา เอ่อ
น้ำลายแตกเนาะครับแตงโม
แนะนำเอาจังซี่ เพราะว่าถ้าเฮาสิพอดีแล้วแต่ถ้าเฮาใส่เครื่องลงไปยันมันจืดอีกแสดงว่าสิเป็นหนึ่ง หนึ่งกระบวยเลยเนาะเมื่อกี้มันเกือบเต็มเนาะบ่เต็มปานใด
ครับเพิ่มอีกนิดนึงให้มันเต็มกระบวย
ค่ะเพิ่มอีกหน่อยนึงให้มันเต็มกระบวยค่ะโอเคค่ะแซ่บค่ะ
บอกไปในสูตร ข้างล่างพร้อมละก็ได้
ค่ะ
เมื่อจะอธิบายให้ฟังอยู่ครับ
นี่ค่ะ อีกอย่างหนึ่งลืมบ่ได้เด้อค่ะเด้อแต่ว่าเขาสิเขาสิบ่ใส่ในน้ำยำนะคะเอานี้ไปจังซี่เป็นหัวเสือมันก่อนนะคะ ตัวนี้เขาสิบ่ใส่ตอนยำค่ะเขาสิบ่ใส่ตอน เขาสิบ่ใส่ตอนน้ำยำน้ำยำตัวนี้เก็บใส่ถุงเลยค่ะมัดถุงไว้ใส่ช่องธรรมดานะคะสองสามมื้อยังกินได้อยู่ค่ะอาทิตย์หนึงก็บ่เสียดอกค่ะนี่กว่าท่านบ่เสียถ้าบ่อยากให้เสียเพียงไว้โดนหลายเอาไปตั้งไฟก่อนให้มันสุก เย็นใส่ตู้เย็นได้ได้ได้จนกินเบิดพุ่นละค่ะแต่ว่าจะไว้เป็นเดือนนะคะจักอาทิตย์หนึงก็พอแต่นี่ก็จักสองมื้อสามมื้อเนาะถ้าเฮาเฮ็ดสูตรอันสดๆนี่ค่ะโดยบ่ตั้งเฮ็ดความสุกนี่
เอาไปกินอีกจักครั้งสองครั้งก็พอเฮ็ด
เฮ็ดอีกเออ มื้อนี้ก็เบิดดอกค่ะเฮามากินยำเฮามากินส้มตำเฮามากินลูกชิ้นนี่ค่ะของยุคสมัยนี้ล่ะค่ะตามยุคตามสมัย
อันนี้ขั้นตอนขั้นตอนที่หนึ่งเนาะ
อ่าค่ะตอนนี้คือการน้ำยำแล้วแล้วค่ะท่านผู้ชมนี่ นี่คือน้ำยำค่ะจานซิง
ตาออกไว้เนาะ
จานซิงนี่
ครับ
อ่าบทท่านได้ตักหรอกค่ะเดี๋ยวมาเฮ็ดวิธีการยำถ้าอันท่านผู้ชมเฮ็ดน้ำยำเออโรลาจะตอนก่อนเพราะว่า
โหลดละตัดตอนเนาะ ก็คือวิธียำ
เวลาเขาหน่อย
เราก็เริ่มหิวแล้วล่ะ
อ่าต่อไปนี่ค่ะฮอทดอกเขาซื้อมันเต็มถ้วยพุ่นละค่ะ
อ่าลูกชิ้นหรือฮอทดอกนะครับ
เรียบร้อยค่ะท่านผู้ชม รอเขาไว้บ่ให้ให้
เด็กหน่อยกินเบิร์ดครับ
หน่อยกินเบิร์ด อันนี้ค่ะ
ฮอทดอกเอาเรามี
ฮอทดอกนี่หาซื้อง่ายๆนะคะ
สาม
ในบ้านนี่เขาขายนี่เขาสามมือ
สามชิ้นเนาะ
สามมือสามารถหาซื้อได้ง่ายๆ บ้านข่อยนี่หายากแนวอื่นยากอยู่แต่บ้านฮอทดอกนี่บ่ยาก นี่
ฮอทดอกหรือ
จักสองอันก็พอดอกป้าป๋าอันนึงเขาสิยำยำให้ลูกอันนี้เขาสิยำให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
โอเค
อ่าค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็ใส่ด้วยค่ะไปกินเป็นผักค่ะจะจะดีมากด้วยค่ะถ้าแครอทถือความร้อนเราสิประโยชน์มันสิหลายกว่าแบบสดแต่ว่าเขากินถ้าเป็นยำเขากินแบบสดๆโลด
ครับ
เอากับว่าใส่นะเอาใส่นิดนึงเนาะ
กินแครอทอยากกินแครอท
อ่ามะเขือเทศมะเขือเทศค่ะ
บาดมือลูกซะ
เห็นอยู่มะเขือเทศจักจักสามหน่วยเนาะเอาก็มากินผักผิวพรรณจะได้ดีเนาะ ผิวพรรณจะสวย
อย่าเดมือมาลูก
อ่า นี่ค่ะเครื่องยำล่ะค่ะลืมบอกไป อ่ะกับเบิ้งตามคลิปละค่ะ เครื่องยำตัวนี้จะตอดซอยใหญ่แล้วค่ะเด้อท่านผู้ชม เดี๋ยวหนูจะบอกเลยว่าแห้งซอยใดหน่อยมันใดแห้งแซ่บค่ะยำเฮาน่ะจะซ้อนใหญ่ ใหญ่มันสี
มันหวานเลี่ยนเนาะ
ก้อน มันสีหวานเลี่ยนแล้วก็มันสีมี อันเคิร์นจังไดเนาะเวลากินเนี่ยมันสิเผ็ดมันสิเผ็ดผู้แล้วค่ะสำหรับคนที่บ่กินเผ็ดนี่นี่ค่ะซอยลงไปค่ะน้ำยำเป็นสิ่งสุดท้ายค่ะเวลากินสังยำพอแล้วค่ะพอแล้วลูกพอแล้วมือกระดำปื้อปื้อ
เงื่อนออกดัง เอามือออกเอามือออกค่ะ
อันนี้ค่ะ
ปานมือลิงมา
เฮ้ย
เขาจะคลุกพร้อมกันโดดค่ะท่านผู้ชมแต่ว่า
อะไรครับนี่
อันนี้ขึ้นฉ่ายค่ะ
ใช่
ขึ้นชาย
ขึ้นช่ายลงช่ายได้ไหมคะ เรียกว่าลงช่ายได้ไหม
อืม
บ่ขำบอกป้าป๋า
บัว
บ่ขำว่าสันเอาขึ้นช่ายก็ได้จ้ะใส่เลยค่ะท่านผู้ชม มันย้ำห้วยหนาก็สั่งซอยห้วยหนารากผักชีห้วยหนาไหมตัวนี้เขาจะเอาความให้มันคลุกเข้าไปกลมกลมนัวนะคะ
พอแล้วจอยพอแล้ว
นี่แหละค่ะเอาเพิ่มเข้าไปเลยค่ะนี่ก็คือ
อะไรครับนี่
เห็ดหูหนูลวกค่ะลวกก็สั่นต้มค่ะต้มจนสุกค่ะจะแซ่บมากเลยตำปลากะแซ่บค่ะในท่านผู้ชมนี่จะไปตำให้ท่านอันให้ลูกค้ากินอยู่ นี่กำหนึ่งเลยค่ะเขาโตโตมักผักโตมักเห็ด
อืม
ค่ะกินเตอ
ตัวสู้รสเลยเหรอครับนี่มันยำ
โต
คล้ายๆอันนั้นเนาะแมน
กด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 เนาะ ถ้ายำเจนี่เห็ดหูหนูนี่กับปานปลาหมึกผู้แล้ว
ครับ
ถ้าบ่ได้บ่ติดอยู่กับว่ากินเนื้อสัตว์หรือว่าเนื้อ ตัวเจนี่ใครติดนี่เนาะกดกดกดต้องการคนกดกดกด
ตามที่หาได้นะครับในท้องตลาดเฮามี
อ้าวบัดนี้ได้เสร็จตามนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ ขาดนั้นตันจานสิง ค่ะเส้นค่ะเส้นเส้นก็เต็มนี่ค่ะเส้นกะเฮากะ เอาแต่ว่าเฮาสิคนก่อนค่ะ คนก่อนเฮาย่านมันอืดๆน้ำ อันนี้ค่ะ
คนก่อนเนาะ
หนึ่งกระบวยก่อนนะคะเนาะ
หนึ่งกระบวย เพราะว่าสองกระบวยพอดี
อ่า สองกระบวยค่ะเพราะว่ามันมีเส้น
ใช่ไหม ใช่ไหม
ค่ะคนก่อน คนก่อน เผ็ดเด้อลูกเด้อเดี๋ยวไปชิมเด้อป้าหอม หอมเตะดังพวนเลยค่ะท่านผู้ชม
น้ำลายแตกโคกครับ
น้ำลายแตกโคบเลยค่ะเขาเศร้าให้ได้กินค่ะกินกาแฟเราเศร้าอยากหดเข่าโอ้ย นี่แหละค่ะที่เป็นอัลไซเมอร์โดยบ่รู้ตัว อ้าวบัดนี้โอ้ยใส่ไปถือห้อง
บ่แม่นกำลังสิเป็นดอกเป็นแล้วล่ะครับ
เป็นแล้วบ่ค่ะ เป็นแล้วเนาะแม่นอยู่แต่ละคลิปนี่ยายหนุ่ยบ่ถ้าบ่ลืมคลิปใดก็คลิปบ่สิว่าคลิปใดสิบ่ลืมหน้าลืมหลังย้อนบ่กินข้าวเช้านี่ล่ะ
บ่เกี่ยวดอกครับเป็นนำคนดอก
ยากเนาะ เป็นน้ำข้นบ่
ครับ
เอาใส่บัดนี้โอ้ยเป็นตาแซ่บแต่จำจริงเอาอันใส่แต่หน้าคักๆ
โอ้ย รู้สึกว่าหิวข้าวแล้วครับนี่
หิวข้าวแล้วกินพอดีแล้วค่ะนี่เอาปลูกหลายเพราะน้ำยำเขาแซ่บแล้ว
เอาชิมเบิ่งดูครับ
เอาตรงนี้น้ำยำตะหากเดี๋ยวถ้าเขามาใส่แต่ละอย่างแต่ละอย่างเลยค่ะ นั่นเขาก็ลืม สูตรนี่อีกแล้วนี่เห็นบ่ ยายหนุ่ยยังสิบ่ลืมหน้าลืมหลัง
ต้องลืมทุกคลิปเนาะครับเนาะ
ต้องลืมคลิปจังสิแม่นยายหนุ่ยครึ่งทัพพีค่ะครึ่งกระบวยนี่ค่ะ ครึ่งกระบวย ครึ่งกระบวยเพิ่มสีสันให้มัน มีสีสันเข้าไปบ่ให้มันขาว
ซอสมะเขือเทศเนาะครับเนาะ
ขาวไอ้แตะพร้อมซอสมะเขือเทศหรือซอสพริกค่ะ ใน
อะไรก็ได้
ครัวเฮามีซอสหยังเฮาก็ใส่ซอสนั่นล่ะค่ะท่านผู้ชม
มันมีหยังเราก็ใส่อันนั้น
และนั่นค่ะเพิ่มรสชาติได้คือกันค่ะรสชาติมันสิแน่นขึ้นค่ะ นี่ค่ะ
มันจะออกรสหวานๆเนาะ
เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานเลยค่ะเพิ่มชูรสเข้าไปอีก
หวานๆนัวๆ
เอาซิมน้ำกันค่ะ จะมีพวกทะเลมีกุ้งมีปลาหมึกนี่แห้งแซ่บคักอันนี้ถ้าเอา
อืม
ตามวัตถุดิบวัตถุดิบที่เขาหาได้
แมงกะพรุนเนาะ
อืม เจ้าสิเทศเอาจังไดแม่งกับคุณเอาซิมซิมซิม เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งซิหน้ายายหนุ่ยซิมมึงดูใส่เครื่องใส่หยังพร้อม สุดยอดเลยค่ะ
ตี ตีหนาคือ
แซ่บอีกแล้วค่ะ
คือตลอดเพิ่นนี่
บ่บ่กินบ่กินแบบตะกะดอกค่ะบ่กินหมูม่ามดอกมันเป็นผู้ดีมื้อนี้ผู้งามมื้อนี้ต้องกินมึงผู้ดี
เอา
อืม
กินกับข้าวก็ได้ค่ะท่านผู้ชมเข้มข้น แซ่บครับ
อีแม่
เรียบร้อยค่ะท่านผู้ชม
เอาผู้ใดมาลักจกกินน้ำตาลนี่
<laughs> เรียบร้อย
พอแล้วพอแล้วลูกลูก
บ๊ายบายบ๊ายบายลูกค้าหน่อย
ไว้
ลูกค้าเพิ่มท่านผู้ชมนะ
ไป
แซ่บค่ะท่านผู้ชม
เผลอบ่ได้ครับ ยาแตงโมยา
เดี๋ยว
ย่านแต่น้องได้เรียนนี่ก็
ต่อไปสีเฮ็ดให้เพิ่นเฮ็ดยำให้เพิ่นค่ะแล้วฮอทดอกอันนึง เด็กน้อยวันนี้เขามากินผักอยู่
ครับ การยำก็ในขั้นตอนที่สองก็เป็นการยำเนาะครับเนาะก็ถือว่า
อ่าขั้นแรกสิเป็นน้ำยำเดี๋ยวจานสิงเจ้าซีเบิ่งก่อน สูตรบกนาวสองหน่วยนี่หน่วยกับสองหน่วยนี่ก็สมอยู่
อันนี้เฮ็ด
สมคัก สมแซ่บอยู่สำหรับคนมากินความเปรี้ยวนี่ สมสมสะใจเลยค่ะ คนกินยำมันต้องเปรี้ยวเนาะ แซ่บแซ่บเอาจานสิงเจ้าซิมเบิ่งอ่ะคอยกินซิมเบิ่งอ่ะซิมเบิ่งยายหนูนี่เอาเส้นเอาหยังเครื่องนี่เพราะว่ามันคือแซ่บคักแท้ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะเด้อมาม่ามันเต็มบ้านแล้วค่ะ
ครับ สิเฮ็ดเป็นรายได้ก็ได้เด้อครับ โอ้ สิเป็นตาแซ่บตั่วล่ะ
ค่ะขอมากินน้ำกันกับท่านผู้ชม จะมาส่งยังข่อย ฮะ
ครับต่อไปเป็นการชิมเนาะครับเนาะภาพมันย้อนบ่ล่ะ
ยอดอยู่ค่ะ จะจานบ่ จะจานเนาะแซ่บคัก
ครับ แต่ว่าหมกพริกหมกพริกสิแน่นนิดนึงเนาะบางคนมากินอ่อนๆก็ลดหมกพริกลงนะครับ
พอดีบอกพี่ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ผม
แต่บ่มากินเผ็ด
ผมพอดี
คนมากินยำนี่พอดีค่ะอ้าว ประมาณสิบเม็ดเนาะ แซ่บบ่ค่ะ แซ่บบ่ แตงแตงจริงมาขามแตงจริงอะค่ะแซ่บบ่
ผ่านครับแซ่บแซ่บ
แซ่บแม่นบ่
แซ่บครับ
รสชาติออกจังไดค่ะ
รสชาติออกเปรี้ยวครับเปรี้ยวเผ็ด
เปรี้ยวน้ำมาเลยเนาะ
ครับ
เปรี้ยวน้ำเปรี้ยวน้ำหวานตาม
เปรี้ยวเผ็ด หวานนิด
หวานตาม สำหรับคนบ่มักหวานนี่รสชาติยำจังซี่เลย
ๆชัดเจนก็คือเปรี้ยวเปรี้ยวกับเผ็ดครับ
ค่ะนี่แหละรสชาติยำค่ะ
นี่ก็คือรสชาติยำ
ถ้าเอาไปขายสร้างรายได้เลยค่ะท่านผู้ชมสูตรนี้ ค่ะขอบคุณหลายๆที่รับชมนะคะเด้อสำหรับมื้อนี้
จานนี้ประมาณสี่สิบบาท
เบิ่งแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามให้แน่เด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้แน่กดไลค์ให้แน่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ สร้างรายได้ได้ครับท่านผู้ชมจานนี้ก็อยู่ประมาณสี่สิบบาท ได้
มันมืดแม่ย้อนสองย้อนสองอีกแล้วโอ้ยเว้าแม่ข่าวว่าบ่ทอง
ยอดซ้อนบ่
ขอบคุณหลายๆนะคะ
เอาสนากับ สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วก็
ค่ะสำหรับมื้อนี้อ่าสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วค่ะบ๊ายบายเลยค่ะท่านผู้
ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยอย่าลืม
บ๊ายบายนะลูกบ๊ายบายท่านผู้ชมเลยค่ะ
กดถูกใจให้แน่
บ๊ายบา
กดถึกใจเห็นแน่ค่ะเบิ่งโฆษณาให้ได้ค่ะเด้อพ่อน้องเลยค่ะอันขนมค่ะนมบ๊ายบายเลยลูกขอบคุณค่ะ
ย ขอบคุณค่ะ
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 ขอบคุณค่ะแต่จริงบ๊ายบายนะลูกโอ้ยเรียนน้ำตาลใหญ่เลยค่ะท่านผู้ชม
อืม
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะมื้อนี้ก็แดดออกแล้วค่ะท่านผู้ชมแดดออกแล้วดีใจค่ะ
สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ
แต่ว่าเขาว่า เขาไปบวงสรวงบอกพญานาคเหรอเนาะ ฝนก็เลยเศร้าตกไหมเด็กน้อยมาบอกให้ฟังเมื่อกี้นี่ คนว่าฝนตกอย่างบ่บวงสรวงพญานาคเผือกว่าซั่น ตามอันวิจารณญาณได้ค่ะเด้อตามความเชื่อกัน
เอาผลซะเราอย่าไปเอาอันที่
กูกา
เอาผลจังได
อันอันอื่นเอาผลที่ว่า
ช้าง
ผลมันดีนะผลดีก็เอาหยังโดด
เออผลมันดีเนาะว่าผลมันเศร้าตกแล้วเนาะจังใดก็ได้
ว่าอืม เกิดผลดีก็โอเคแล้ว
แดดออกแล้วค่ะดีใจหลาย
ครับสุดยอดครับ
แดดแล้วขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อสวรรค์เด้อ
ขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีแปดเทื่อเลยนี่ก็ได้